การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านเขียน หก เสา ของโรงเรียนบ้านเขาตะแบก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม
การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านการเขียนหกเสาของโรงเรียนบ้านเขาตะแบก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม เป็นการบริหารจัดการโครงการที่ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาการอ่านออกเขียนได้ และเป็นการแก้ปัญหาของนักเรียนในโรงเรียนที่มีปัญหาเรื่องการอ่านออกและการเขียนโดยมีรายละเอียดโครงการต่อไปนี้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านการเขียนหกเสา สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีต่อการบริหารการจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านเขียนหกเสา และเป็นการสนองนโยบายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม จึงได้ดำเนินงานจากนโยบายไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนตามนโยบาย
โดยมีเป้าหมายเชิงปริมาณ คือ นักเรียนโรงเรียนบ้านเขาตะแบกอ่านออกเขียนได้ร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนาด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านเขียน หก เสา เป้าหมายในเชิงคุณภาพ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านเขียน หก เสา สอง เพื่อประเมินความพึงพอใจของผู้ที่เกี่ยวข้องที่มีต่อการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านเขียน หก เสา สาม นักเรียนมีความรู้ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้อยู่ในระดับดีมาก เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และเป็นการสนองนโยบายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวยของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม จึงได้ดำเนินงานจากนโยบายไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนตามนโยบาย ที่มาและความสำคัญของโครงการนี้คือ นโยบายของรัฐบาลปี สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการอ่านออกเขียนได้ ลายมือสวย และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรี เขต สาม มีการดำเนินงานจากนโยบายไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนตามนโยบาย ในการส่งเสริมพัฒนาโรงเรียนในสังกัดดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และเกิดความร่วมมือของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ทุกคน อ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง จากความสำคัญดังกล่าว โรงเรียนบ้านเขาตะแบกได้ดำเนินการตามนโยบาย การอ่านออกเขียนได้ลายมือสวย อย่างเป็นระบบ โดยนำวิธี หก เสาหลักแห่งการอ่านออกเขียนได้ เข้ามาปรับใช้กับโรงเรียน ซึ่งมี หก ขั้น โดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง ฝึกอ่านทุกวัน จากง่ายไปยาก การฝึกอ่านซ้ำๆ และมีขั้นตอนชัดเจน ทำให้นักเรียนสามารถพัฒนาทักษะการอ่านอย่างมีเป้าหมาย และเห็นพัฒนาการของตนเองแต่ละขั้นตอนอย่างชัดเจน จึงทำให้นักเรียนเกิดกำลังใจ มีความมั่นใจ และกล้าแสดงออกมากขึ้น ขั้นที่ สอง การฝึกเขียนตามคำบอกจากสิ่งที่อ่าน การฝึกด้วยการอ่านควบคู่กับการเขียน ทำให้นักเรียนสามารถจดจำรูปคำและคุ้นเคยกับคำต่างๆ ขั้นที่ สาม คัดลายมือ การคัดลายมือทำให้นักเรียนได้ฝึกสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้นานขึ้น และนอกจากจะทำให้นักเรียนมีลายมือที่สวยงาม สะอาดแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังระเบียบวินัยในการเขียน ซึ่งจะส่งผลดีต่อการเรียนและการทำงานในทุกวิชา ขั้นที่ สี่ วาดรูปประกอบคำ การให้นักเรียนวาดรูปสิ่งที่ตนเองรู้จัก เป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ถ่ายทอดความรู้ความคิด output ได้ฝึกสมองด้านขวาผ่านงานศิลปะ ส่วนการเขียนจากรูปคำ หรือเขียนคำที่มีความหมายสัมพันธ์กับรูป เป็นการฝึกเชื่อมโยงและสื่อสาร ได้ฝึกใช้สมองด้านซ้ายและขวาให้ทำงานสัมพันธ์กัน ทำให้นักเรียนเข้าใจและจดจำได้ง่ายขึ้น ขั้นที่ ห้า แต่งประโยค ตามรูปภาพที่วาดหรือเหตุการณ์ การนำคำมาแต่งเป็นประโยคสีอาสารรูปหรือเหตุการณ์จริง เป็นการฝึกคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ด้วยตนเอง ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้ความหมายและหน้าที่ รวมถึงฝึกการเขียนอย่างถูกต้อง ที่ หก เขียนคำตามภาพ การเขียนอิสระตามความคิดของนักเรียน เป็นการรวบยอดบูรณาการใช้ทักษะต่างๆ ที่ได้ฝึกมาตั้งแต่ขั้นแรกเข้าด้วยกัน ทั้งความรู้ความหมายของคำ การคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ และการเขียน เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารด้วยการเขียนได้อย่างถูกต้อง ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ต้องการ เมื่อทำครบ หก ขั้นแล้ว ก็เริ่มสอนขั้น หนึ่งถึงหก ใหม่ในระดับที่ยากขึ้นทีละน้อย จะทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และเกิดความมั่นใจในตัวเอง โดยมีขั้นตอนกระบวนการดำเนินกิจกรรมดังนี้ เอส ทู เอส คือกระบวนการเพื่อพัฒนานวัตกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการอ่านการเขียนได้โดยมีขั้นตอน ที่โรงเรียนบ้านเขาตะแบกได้คิดค้นขึ้น S แรกคือ การวิเคราะห์ข้อมูล SWOT Analysis จนไปถึงคุณภาพของผู้เรียน Student Outcomes ขั้นที่ หนึ่ง การวิเคราะห์ข้อมูล SWOT Analysis ขั้นที่ สอง การวางแผน Plan ขั้นที่ สาม การดำเนินงานตามแผน Implement ขั้นที่ สี่ การนิเทศกำกับติดตาม Coaching and Mentoring ขั้นที่ ห้า การประเมินผลด้านการอ่านการเขียน Evaluation คุณภาพผู้เรียน Student Outcomes S หนึ่ง นักเรียนมีพัฒนาการด้านการอ่านและเขียนดีขึ้น และการอ่านจับใจความสูงขึ้น สอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สาม ผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น สี่ นักเรียนมีนิสัยใฝ่เรียนรู้และรักการอ่าน สรุปผลและประเมินผลการจัดกิจกรรม การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านการเขียน หก เสา หนึ่ง นักเรียนมีความสามารถด้านการอ่านและการอ่านจับใจความสำคัญสูงขึ้น สอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น สาม ผลการทดสอบระดับชาติสูงขึ้น สี่ นักเรียนมีนิสัยใฝ่เรียนรู้และรักการอ่าน ที่จะส่งผลต่ออัตราการอ่านหนังสือของคนไทยสูงขึ้น ปัญหาและอุปสรรคที่พบ โรงเรียนไม่มีงบประมาณที่เพียงพอในการจัดทำแบบฝึกทักษะหกเสา จึงต้องขอความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองในการสนับสนุนที่ไม่เกินกำลังของผู้ปกครอง แนวทางพัฒนาหรือต่อยอด โรงเรียนพัฒนากิจกรรมหรือเพิ่มกิจกรรมทางทักษะภาษาให้มากยิ่งขึ้น และเชิญวิทยากรผู้เชี่ยวชาญ ด้านการจัดกิจกรรมทักษะการอ่าน มาให้ความรู้แก่บุคลากร และร่วมจัดกิจกรรมแก่นักเรียน จากการดำเนินการจัดกิจกรรมการใช้นวัตกรรมการบริหารจัดการ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านการอ่านออกเขียนได้ โดยใช้กระบวนการ เอส ทู เอส คู่กับแบบฝึกพัฒนาการอ่านการเขียน หก เสา ของโรงเรียนบ้านเขาตะแบกนั้น ประสบความสำเร็จจากการจัดกิจกรรม สังเกตได้จากนักเรียนมีพัฒนาการทางภาษาดีขึ้น และมีความสุขจากการทำกิจกรรมต่างๆ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดี และควรได้รับการสนับสนุนต่อไป ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านเขาตะแบก ขอขอบพระคุณครับ